CMG Podcast
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ CMG Podcast กับผมดร.พันธการธานนท์นะครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของสามก๊กผ่านหนังสือเรื่องสามก๊ก Romance of the Three Kingdoms ฉบับย่อเรียบเรียงโดยสาระบุญคงครับเดินทางมาถึง อี พี ที่หกสิบเก้ามาติดตามกันต่อนะครับว่าฮองตงจะต้องเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างใน อี พี นี้ติดตามได้ใน CMG Podcast วันนี้ครับตอนยอดขุนศึกชราฮองตง เมื่อเล่าปี่ยกทัพมาถึงด่านแฮบังก๋วน ก็ปูนบำเหน็จให้กับฮองตงและเงียมหงันเป็นอันมากแล้วกล่าวกับบุคคลทั้งสองนี้ว่า บัดนี้ก็ได้เสบียงที่เขาเทียนตองสันแล้วยังแต่เสบียงข้างเขาเตงกุนสันซึ่งแฮหัวเอียนรักษาอยู่นั้นแม้เราได้เสบียงตำบลนี้อีกเมืองฮันตงก็จะอยู่ในเงื้อมือเราฮองตงจึงว่าข้าพเจ้าจะขออาสาไปทำลายเสบียงณเขาเตงกุนสันให้ได้ คงเบ้งจึงว่าแก่ฮองตงว่า ท่านจะไปก็ตามเถิดเราจะให้หวดเจ้งไปด้วยแล้วเราจะยกทหารหนุนไปฮองตงก็จัดแจงทหารของตัวกับทหารหวดเจ้งบรรจบกัน แล้วก็คำนับลาคงเบ้งรีบไปณเขาเตงกุนสัน เมื่อฮองตงยกไปแล้วคงเบ้งจึงสั่งจูล่งว่า ท่านจงยกทหารกองหนึ่งรีบไปตามทางน้อย
ถ้าเห็นฮองตงเพลี่ยงพล้ำก็ให้ยกออกช่วย
ถ้าเห็นได้ท่วงทีแล้วก็ให้สงบอยู่ในป่า แล้วสั่งเล่าฮองกับเบ้งตัดว่าให้ท่านคุมทหารสามพันยกไปทางหนึ่ง ถ้าถึงเขาเตงกุนสันเห็นที่ใดเปลี่ยวก็ให้หยุดกองทัพให้ทหารปักธงแลโห่ร้องจงหนัก จูล่งเล่าฮองเบ้งตัดก็คำนับลาคงเบ้งไป แล้วคงเบ้งจึงให้เงียมหงันไปอยู่รักษาเมืองปาเส ให้หาเตียวหุยกับอุยเอียนมาณด่านแฮบังกวน จะคิดอ่านยกไปตีเมืองฮันตง ฝ่ายแฮหัวเอียนไม่ได้ทราบถึงการเคลื่อนทัพเช่นนี้ของเล่าปี่คงเบ้ง จึงให้ทหารรีบไปบอกโจหองณเมืองลำเต๋ง โจหองก็ให้ถือหนังสือขึ้นไปณเมืองฮูโตทูลแจ้งเนื้อความทั้งปวงแก่โจโฉ โจโฉแจ้งดังนั้นก็ตกใจจึงปรึกษากับขุนนางทั้งปวง เล่าหัวจึงทูลว่า อันเมืองฮันตงนี้เป็นเมืองหน้าด่านเราอยู่แม้เล่าปี่ได้เมืองฮันตงแล้วเห็นจะล่วงมาตีเมืองเราเป็นมั่นคงขอพระองค์คิดอ่านป้องกันไว้จึงจะควร โจโฉจึงเกณฑ์ทหารสี่สิบหมื่นให้แฮหัวตุ้นเป็นกองหน้า โจฮิวเป็นทัพหลังครั้นได้ฤกษ์จึงให้แฮหัวตุ้นยกล่วงไปก่อน แล้วโจโฉจึงยกทัพหลวงตามไปด้วยกระบวนแห่แหนดุจขบวนกษัตริย์ ครั้นโจโฉไปถึงเมืองลำเต๋งซึ่งโจหองอยู่รักษาพร้อมกันกับทหารที่ไปก่อน โจหองก็เชิญโจโฉเข้าไปในเมืองแล้วทูลเนื้อความตามซึ่งเตียวคับทำการเสียทีแก่ข้าศึกให้ฟังทุกประการโจโฉจึงว่า อันการสงครามจะหมายชนะฝ่ายเดียวนั้นไม่ได้ เราจะยกโทษเตียวคับไว้ให้ทำราชการแก้ตัวครั้งหนึ่งก่อนโจหองจึงทูลว่า บัดนี้เล่าปี่ให้ฮองตงยกมารบเขาเตงกุนสันแฮหัวเอียนรู้ว่าพระองค์ยกกองทัพมาก็รั้งรออยู่ ยังหาออกรบกับฮองตงไม่ โจโฉได้ฟังดังนั้นจึงมีหนังสือไปถึงแฮหัวเอียนว่าให้นำทัพออกรบกับฮองตง แฮหัวเอียนแจ้งในหนังสือดังนั้นก็มีความยินดีจึงหาตัวเตียวคับมาแล้วปรึกษาว่า บัดนี้พระเจ้าวุยอ๋องก็ยกทัพหลวงมาตั้งอยู่ณเมืองลำเต๋งเพลาพรุ่งนี้เราจะคิดอ่านยกออกรบกับฮองตงเอาความชอบจะจับตัวฮองตงมาให้ได้ เตียวคับจึงว่าฮองตงเป็นคนมีฝีมือรบพุ่ง แล้วหัวเจ้งก็มีปัญญาหลักแหลมท่านอย่าเพิ่งดูหมิ่นฮองตงก่อนอันหนึ่งเขาเตงกุนสันนี้เป็นที่สำคัญอยู่ หัวเจ้งจะคิดกลอุบายประการใดก็ยังหาแจ้งไม่ขอให้ท่านตั้งมั่นไว้ก่อนเพื่อฟังกำลังข้าศึก แฮหัวเอียนหาฟังคำเตือนของเตียวคับไม่จึงให้แฮหัวทรงเป็นกองหน้าแล้วแฮหัวเอียนก็กล่าวกับแฮหัวทรงว่า ท่านออกไปตีฮองตงครั้งนี้อย่าเอาชัยชนะเลยจงทำเป็นแตกหนีให้ฮองตงไล่เข้ามาทางนี้เถิด แฮหัวทรงก็รับคำแล้วคุมทหารสามพันออกจากค่ายแฮหัวเอียนก็ยกทหารออกตั้งอยู่ปากทางแล้วให้ทหารขนก้อนศิลาตัดท่อนไม้ขึ้นเตรียมไว้บนเนินเขาสองข้างทางเป็นอันมาก ฝ่ายฮองตงเมื่อทหารเข้ามาบอกว่า แฮหัวเอียนใช้แฮหัวทรงยกออกมาฮองตงก็จัดแจงทหารยกออกจากค่ายพอตันเซ็กอาสาจะไปทำการครั้งนี้ฮองตงก็ดีใจ แล้วมอบทหารพันนายให้ตันเซ็กไปกระทำการ ตันเซ็กกับแฮหัวทรงนำทหารเข้ารบกันเป็นสามารถแต่เมื่อตันเซ็กกับแฮหัวทรงรบกันได้เจ็ดเพลงแฮหัวทรงก็ทำเป็นแพ้ควบม้าหนี ตันเซ็กเห็นได้ทีก็ควบม้าไล่ตามไปประมาณยี่สิบเส้น ถึงข้างหุบเขาซึ่งแฮหัวเอียนเตรียมกองซุ่มไว้แฮหัวเอียนก็จับตัวตันเซ็กได้ ทหารตันเซ็กก็แตกกระจัดกระจายไปแล้วนำข่าวการพ่ายแพ้ของตันเซ็กกลับมาบอกฮองตง ฮองตงได้ฟังดังนั้นก็ตกใจจึงปรึกษาหัวเจ้งว่าบัดนี้ตันเซ็กยกไปก็เสียทีแก่แฮหัวเอียนแล้วเราจะคิดอ่านประการใดจึงจะแก้แค้นคืนเอาชัยชนะได้ หัวเจ้งจึงว่าแฮหัวเอียนคนนี้มีกำลังก็จริงแต่โมโหมากจะทำการสิ่งใดหาพินิจไม่ เราจะคิดกลศึกอันหนึ่งชื่อว่าแขกกลับมาช่วยเจ้าเรือนเราจะตั้งค่ายเรียงออกไปไว้ระยะห่างกันเส้นหนึ่งจงเอาทรัพย์สิ่งของไว้ในค่ายให้ทหารรักษาแต่น้อยแฮหัวเอียนเห็นว่าเราตั้งค่ายประชิดเรียงใกล้เข้าไปก็จะยกออกมาตีเราจะให้ทหารซึ่งรักษาค่ายอยู่นั้นทำแตกหนีทิ้งค่ายเสียแฮหัวเอียนได้ทรัพย์สิ่งของเป็นอันมากก็จะตีล่วงลามเข้ามาเราจึงยกทหารออกตีล้อมวงสกัดไว้เห็นจะจับตัวแฮหัวเอียนได้โดยง่ายฮองตงได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบด้วยจึงทำการไปตามที่หัวเจ้งแนะนำ ฝ่ายแฮหัวเอียนเห็นฮองตงตั้งค่ายดังนั้นจึงสั่งให้แฮหัวทรงคุมทหารพันหนึ่งไปโจมตีค่ายของฮองตง ฮองตงจึงสามารถจับตัวของแฮหัวทรงได้ แฮหัวเอียนแจ้งดังนั้นจึงให้ทหารออกไปร้องบอกฮองตงว่า เวลาวานนี้เราจับตัวตันเซ็กได้มาบัดนี้ท่านจับตัวแฮหัวทรงได้ท่านจงส่งแฮหัวทรงมาให้เราเราจะส่งตันเซ็กให้ท่านฮองตงได้ฟังดังนั้นก็ตอบตกลงไปตามนั้น ครั้นเวลาเช้าแฮหัวเอียนก็พาตันเซ็กออกมาที่หน้าค่ายฮองตง ฝ่ายฮองตงก็พาแฮหัวทรงออกมาหน้าค่ายเช่นกัน เมื่อเสียงกลองดังขึ้นตันเซ็กกับแฮหัวทรงต่างก็ควบม้ากลับเข้าค่ายของตน แต่เมื่อแฮหัวทรงไปถึงประตูค่ายฮองตงก็ยิงเกาทันไปถูกแฮหัวทรงตกม้าตาย แฮหัวเอียนเห็นดังนั้นก็โกรธควบม้าเข้ารบกับฮองตงได้ยี่สิบเพลง ทหารที่อยู่ในค่ายก็ตีม้าล่อเรียกแฮหัวเอียนเข้าค่ายเนื่องจากเห็นว่ามีทหารฝ่ายศัตรูเคลื่อนทัพเข้ามาใกล้ค่ายเป็นอันมากแฮหัวเอียนได้ทราบเช่นนี้ก็ให้ทหารรักษาค่ายไว้มั่น มิได้ยกออกสู้รบกับฮองตงฮองตงจึงปรึกษาหวดเจ้งว่าเราต้องทำอย่างไรแฮหัวเอียนจึงจะยกออกมารบด้วย เราจึงจะจับตัวแฮหัวเอียนได้ หวดเจ้งจึงว่าแม้เราได้เขาไทสันทางทิศตะวันตกแล้วเขาเตงกุนสันก็ไม่พ้นเงื้อมือเราเพราะเขานั้นสูงเป็นที่ชอบกลนักแม้เราขึ้นตั้งบนนั้นได้แล้วแฮหัวเอียนจะตั้งขบวนศึกประการใดเราก็เห็นสิ้น เราจะคิดทำการเมื่อใดก็ได้โดยสะดวกฮองตงได้ฟังดังนั้นก็เห็นชอบด้วย ครั้นเวลาสองยามก็ยกทหารขึ้นไปตั้งอยู่บนเขาไทสัน โตอิบทหารแฮหัวเอียนซึ่งคุมทหารอยู่บนนั้นก็พาทหารลงหลังเขาหนีมาหาแฮหัวเอียนหวดเจ้งจึงว่าแก่ฮองตงว่าให้ท่านตั้งอยู่ตรงนี้เถิดข้าพเจ้าจะขึ้นไปบนยอดเขาถ้าข้าพเจ้าชูธงขาวก็ขอให้ท่านสงบอยู่ในค่าย แต่ถ้าข้าพเจ้าชูธงแดงขึ้นแล้วก็ให้ยกทหารออกรบเถิดฮองตงเห็นชอบด้วย ฝ่ายแฮหัวเอียนครั้นรู้ว่าฮองตงยกไปชิงเขาไทสันได้ก็โกรธจึงยกทหารออกจากค่ายล้อมเขาไทสันไว้ทั้งสี่ด้านแล้วให้ทหารร้องด่าท้าทายฮองตงเป็นอันมากฮองตงโกรธจะยกทหารออกรบกับแฮหัวเอียนก็เห็นว่าหัวเจ้งยังถือธงขาวอยู่ครั้นเวลาบ่ายหัวเจ้งเห็นทหารแฮหัวเอียนอิดโรยลงแล้วจึงชูธงแดงขึ้นเป็นสำคัญฮองตงก็ขับทหารลงจากเขาเข้าโจมตีกองทัพของแฮหัวเอียน ตอนนั้นแฮหัวเอียนนั่งพักอยู่ไม่ทันระวังตัวฮองตงจึงเอาดาบฟันแฮหัวเอียนศีรษะขาดตายทหารทั้งปวงก็แตกกระจายไปฮองตงก็รีบยกทหารไปตีเขาเตงกุนสัน ฝ่ายเตียวคับเห็นฮองตงตีทัพแฮหัวเอียนแตกแล้วยกทหารมาก็ยกทหารออกจากค่ายเข้าโรมรันกับขุนศึกทั้งสองนั้น แต่เมื่อเตียวคับเห็นว่าจะสู้ฮองตงไม่ได้ก็ทิ้งค่ายเขาเตงกุนสันแล้วไปตั้งอยู่ที่ทุ่งฮันซุยจากนั้นก็ให้ทหารเอาเนื้อความทั้งปวงไปกราบทูลแก่โจโฉณเมืองลำเต๋ง โจโฉได้ฟังดังนั้นก็ร้องไห้รักแฮหัวเอียนเป็นอันมากแล้วคิดแค้นฮองตงนัก โจโฉจึงยกทัพไปที่ทุ่งฮันซุย เตียวคับก็ออกมาหาโจโฉแล้วทูลว่าบัดนี้เขาบีซองสันยังมีเสบียงอาหารอยู่เป็นอันมากขอให้ท่านไปย้ายเสบียงมาไว้ก่อนจึงยกทหารไปรบกับฮองตง ซึ่งโจโฉก็เห็นด้วยจึงให้เตียวคับคุมทหารไปขนเสบียงมาไว้ในค่ายฮันซุย ฝ่ายฮองตงครั้นได้ชัยชนะก็พาหัวเจ้งนำศีรษะแฮหัวเอียนกลับไปหาเล่าปี่ณด่านแฮบังกวนเล่าปี่เห็นฮองตงได้ชัยชนะมาก็มีความยินดีจึงปูนบำเหน็จให้ตามสมควรพอเตียวคีเข้ามาบอกเล่าปี่ว่า โจโฉให้เตียวคับขนเสบียงจากเขาบีซองสันไปไว้ในค่ายฮันซุยเป็นอันมากแล้วบัดนี้ ยกทหารมาเขาเตงกุนสันจะแก้แค้นฮองตง คงเบ้งได้ฟังดังนั้นจึงให้ฮองตงกับจูล่งไปเผาเสบียงอาหารของโจโฉที่ค่ายฮันซุย นายทหารทั้งสองนายก็คำนับลาเล่าปี่และคงเบ้งไปทำการตามที่ได้รับสั่ง แม้ฮองตงกับจูล่งแม้ว่าจะเสียทีให้กับเตียวคับและโจโฉในตอนแรก แต่ก็สามารถต่อสู้จนได้รับชัยชนะในที่สุดโดยมีเล่าฮองกับเบ้งตัดช่วยนำทหารสองหมวดลอบยกไปเผาเสบียงของโจโฉที่ฮันซุยทำให้โจโฉ ต้องแตกหนีกลับไปที่เมืองลำเต๋งพร้อมกับเตียวคับและซี่หลง ฝ่ายฮองตงจูลงเมื่อได้รับชัยชนะเช่นนี้แล้วก็แจ้งข่าวราชการไปยังเล่าปี่ทุกประการ เรื่องราวกำลังสนุกเลยใช่ไหมครับใน อี พี หน้ามาร่วมลุ้นกันต่อนะครับว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรอีกบ้างติดตามได้ใน CMG Podcast อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ